สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 3 กันยายนครับ วันนี้ฟุตบอล ลีกใหญ่ๆในยุโรปก็ลงทำการแข่งขันกันทุกลีกนะครับ มีให้ลุ้นให้เชียร์กันมากมายนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมาหนึ่งคู่นะครับออกมาฝากกันนะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะครับ จะพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันครับ แล้วก็ใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ ไม่ต้องมีแอดนะครับ พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษมาเลยนะครับ ใครอยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทีเด็ด เจลีก บอลเกาหลี ทุกลีกนะครับ ทีเด็ดสกอร์ต่ำสกอร์สูงก็แอดไลน์มาได้นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาท รายเดือนก็300 บาทครับ ใครอยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ คู่นี้ก็ เป็นคู่ระหว่างรองบ๊วยพบกับ รอง ต้นตารางนะครับ ก็ แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนี้ก็ อยู่รองบ๊วยนะครับ ผลงานไม่ค่อยดีนะครับสำหรับปีนี้ 3 นัด ที่ผ่านมา ผลงานของพวกเขายังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ยังเป็นบอลที่ไม่มีทรงนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีมเยือน 3 นัดที่ผ่านมาก็ผลงานดีมากนะครับ ก็ มีชนะ 3 เสมอ 2 ครับ นัดล่าสุดนี้ก็เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 6-0 ครับ ทางเกมรุก ค่อนข้างจัดจ้านมากครับ โดยเฉพาะกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ครับทำผลงานได้ดีรูปร่างสูงใหญ่ เบียดแย่งบอลกับกองหลังคู่แข่งนี้ทำได้สบายครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะได้หมดเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดที่พบกันมา ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับแอสตันวิลล่าก็มีชนะ 2 แพ้ 3 ครับ นัดล่าสุดนี้แพ้กับอาร์เซนอลไป1-2 ผลงานไม่ดีนะครับ ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับสำหรับแอสตันวิลล่า คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ยังเป็นทางฝั่งเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ทรงบอลดีกว่าทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่ายังเป็นบอลไม่มีทรงนะครับ ยังเอาแน่มอนเอาขออภัยนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเกมรับก็เสียประตูง่ายนะครับสำหรับปีนี้ ดังนั้น จึงมองไปที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่านะครับ น่าจะบุกมาเอาชนะได้นะครับ ผู้เล่นสำหรับแอสตันวิลล่านะครับก็ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์นะครับสภาพทีมไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็เป็น มีเพียงแค่รายเดียวก็เป็นหน้าเดิมนะครับเช่นกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็มีแค่ลาป็อก อาเก้แล้วก็ฟิลิปส่วนแจ็คคิลิตก็ยังรอ เช็คความฟิตนะครับก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับ ก็คาดว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็น่าจะใช้ฟิลโฟเดนกุนโดกันฮาแลนด์เควินเดอบรอยน์คอยล่าตะข่ายนะครับ แล้วก็เบเนโดซินวานะครับ ก็ยังอยู่กันครบนะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ชุดที่เก่งที่สุดครับ ดังนั้นจึงมองว่าน่าจะเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-1 ครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะแอสตันวิลล่า คู่นี้ให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับ คืนนี้เราเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ